บัญชีถูกจำกัดไม่สามารถโปรโมทสินค้าได้ถาวร หรือว่าโดนปิด บัญชีถาวร จะมีวิธีการถอนเงินได้ยังไง มาดูกันครับ แตะเข้าที่โปรไฟล์มุมขวาล่าง จากนั้น เลือกไปที่ตะกร้าสินค้า แตะไปที่ TikTok Shop วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ครับ ยี่สิบห้า เมษายน เราแตะไปที่ค่าคอมมิชชั่น ดูค่าคอมมิชชั่น อ่า เห็นไหมครับ ค่าคอมมิชชั่น อยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดห้า สอง นะครับ จากนั้นเราลองแตะถอนดูครับ สามารถถอนได้หรือไม่ แตะถอน ถอนเงินนะครับ แตะเข้าไป เห็นไหมครับ จำนวนเงินใส่เข้าไปเลยครับ อ่า เมื่อเราผูกบัญชี แล้วก็ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบตังค์นะครับ เราลอง ถอนดูครับ ถอนตอนนี้เลย
เทเสร็จแล้วถึงจะมุงหลังคาเหรอ
ภาพเห็นไหมครับ แล้วก็ยืนยัน ยืนยันการถอนนะครับ แตะเข้าไป เห็นไหมครับ ถอนได้เรียบร้อยครับ ดำเนินการถอนเงินเรียบร้อยครับ สามารถถอนได้นะครับ ในกรณีที่เราถูกปิดบัญชีอย่างถาวรครับ แต่กลับสู่หน้าหลักครับ ดูครับ เห็นไหมครับ เป็นศูนย์ถอนเรียบร้อยครับ ถอนเงินผ่านแอป TikTok โดยบัญชีถูกจำกัดปิดถาวรได้ง่ายๆอย่างนี้ครับ